การเลี้ยงกุ้งหรือที่เรียกว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคือการเลี้ยงกุ้งในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมเช่นบ่อหรือถังกุ้งเป็นอาหารทะเลที่นิยมบริโภคทั่วโลกและการเลี้ยงกุ้งเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ในหลายประเทศ การเลี้ยงกุ้งเริ่มจากการเตรียมบ่อหรือถังคุณภาพน้ำอุณหภูมิและความเค็มต้องได้รับการตรวจสอบและรักษาอย่างรอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่ากุ้งมีสภาวะที่เหมาะสมบ่อหรือแท้งจะเลี้ยงกุ้งวัยรุ่นซึ่งมักจะซื้อจากโรงเพาะฟัก เมื่อปล่อยกุ้งแล้วพวกมันจะได้รับอาหารสูตรพิเศษที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตและสุขภาพที่ดีความถี่และปริมาณการให้อาหารจะปรับตามขนาดและอายุของกุ้ง การเลี้ยงกุ้งต้องมีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้แน่ใจว่ากุ้งมีสุขภาพแข็งแรงและเจริญเติบโตต้องตรวจสอบคุณภาพน้ำอุณหภูมิและความเค็มอย่างต่อเนื่องตามความจำเป็นโรคและปรสิตยังเป็นปัญหาในการเลี้ยงกุ้ง ดังนั้นอาจต้องมีการทดสอบและการรักษาอย่างสม่ำเสมอ โดยทั่วไปการเก็บเกี่ยวจะเกิดขึ้นเมื่อกุ้งถึงขนาดตลาดซึ่งอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และความต้องการของตลาดโดยปกติแล้วกุ้งจะถูกเก็บเกี่ยวโดยใช้ตาข่ายจากนั้นคัดแยกและแปรรูปเพื่อจำหน่ายในตลาดการแปรรูปอาจรวมถึงการทำความสะอาดแช่แข็งและบรรจุกุ้งเพื่อจำหน่ายไปยังตลาดอาหารทะเลหรือร้านอาหาร การเลี้ยงกุ้งต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมการใช้ยาปฏิชีวนะและสารเคมีอื่นๆในการเพาะเลี้ยงกุ้งสามารถนำไปสู่มลพิษทางน้ำและเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศโดยรอบนอกจากนี้นากุ้งยังเป็นแหล่งแพร่โรคสู่กุ้งป่าได้ อย่างไรก็ตามแนวทางการเลี้ยงกุ้งอย่างยั่งยืนได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อลดผลกระทบของอุตสาหกรรมต่อสิ่งแวดล้อมแนวทางปฏิบัติเหล่านี้รวมถึงการใช้อาหารธรรมชาติการลดการใช้น้ำและการใช้ระบบการทำฟาร์มแบบผสมผสานที่ผสมผสานการเลี้ยงกุ้งกับการทำการเกษตรอื่นๆโดยรวมแล้วการเลี้ยงกุ้งสามารถเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้แต่ต้องมีการจัดการอย่างระมัดระวังและให้ความสนใจกับปัญหาสิ่งแวดล้อม